รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ รายการยานยนต์สำหรับคนนำสมัยเจอกับน้องแอมจิดาภาอารีธานค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ฤดูกาลหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่ามีทั้งโซน indoor ค่ะ outdoor แบบเย็นสบายร่มรื่นแล้วก็บรรยากาศดีที่สำคัญนะคะ ที่ร้านเราเป็น pet friendly อีกด้วย และถ้าใครเป็นสายกินนะ มีหลากหลายเมนูเลย หลากหลายอย่างจริง ๆ ยิ่งสายหวานห้ามพลาดค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณผู้ชมคนไหนนะคะ อยากจะมาที่ร้านฤดูกาลก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ตามข้างล่างนี้เลยส่วนวันนี้ค่ะ รายการ Auto Life TV น้องแอมมีอะไรมาอัปเดตกันบ้าง มาดูพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกค่ะกับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมและพี่นกศักดิ์นรงค์เราจะมาเชิญชวนไปชมงาน car show ในช่วงกลางปีอย่าง Fast Auto Show Thailand 2025 ค่ะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะ พี่นกศักดิ์นรงค์ได้รวบรวมข้อมูลมาฝากในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ Auto Life Event นะคะ มาพบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ มาดูค่ะว่าสัปดาห์นี้มีการจัดกิจกรรมอะไรกันบ้าง Auto Life Knowledge ค่ะ พบกับเทคโนโลยีต่างๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงค่ะ trick ดีๆ มาเอาใจคนรักรถอีกด้วย คุณผู้ชมคะ ช่วงสุดท้ายอย่าพลาดเลยค่ะ กับ Auto Life on Tour วันนี้พี่นกศักดิ์นรงค์ค่ะ อยู่กับ Ford Everest Sport Special Edition เวอร์ชั่นพิเศษค่ะ ที่ได้รับการเติมแต่งออปชั่น ความเป็นสปอร์ต และความปลอดภัยอย่างเต็มพิกัด กับการเดินทางไปชมบรรยากาศธรรมชาติสวยงาม ที่อ่างเก็บน้ำบางพระอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ติดตามพร้อมกันได้ในช่วงหน้า ในตอนนี้ค่ะ พักชมสิ่งน่าสนใจของทางรายการสักครู่เดียวค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก MAZDA BT 50 ใหม่ พลังแกร่งสะท้อนตัวตน ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ All New Mitsubishi Triton The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ All New MG3 Hybrid Plus อิสระ Plus Well
ในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ อยู่กับพี่นกสังนรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
เราจะมาพูดคุยถึงงาน Fast Auto Show 2025 ค่ะ ซึ่งก็อีก 3 วันเดี๋ยวจะเริ่มแล้วค่ะพี่นก
ใช่ครับ
แน่นอนก็จะเป็นงานคาร์โชว์กลางปีเลยนะ
อ่าฮะก็คืองาน Fast Auto Show Thailand นะครั้งนี้เนี่ยเขาจะจัดระหว่างวันที่ 2 กรกฎาคมถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็คือวันพุธนี้ถึงวันอาทิตย์นะครับ
ใช่เลยค่ะ
2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็จัดที่ไบเทคบางนานะครับ คุณผู้ชมครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะมาพร้อมกับคอนเซปต์น่าสนใจมากคือ
ครับผม
รถใหม่โปรโดนใจ รถมือสองไมล์แท้รับประกันซื้อคืนพี่นก
อ่าฮะซึ่งในส่วนของรถใหม่นะครับก็มีเข้ามาอยู่ในงานนี้ทั้งหมด 10 แบรนด์นะครับ มีอะไรบ้าง มี ISUZU นะครับ มี TOYOTA มี HONDA มี Mitsubishi Volvo MERCEDES-BENZ MG Zeekr Deepal แล้วก็ Aion นะครับที่มาพร้อมกับแคมเปญสำหรับผู้ที่เข้ามาชมงานครั้งนี้เนี่ยอย่างมากมายนะครับ ตรงนี้ในส่วนของกลุ่มรถใหม่ป้ายแดงนะครับผม
และหนึ่งจุดเด่นน่าสนใจค่ะของงาน Fast Auto Show Thailand ก็คือ Used Car หรือว่ารถยนต์มือสองสภาพนางฟ้าค่ะพี่นก
ครับผมพอบอกว่าสภาพนางฟ้าเนี่ยมันมีความน่าสนใจนะครับที่ผมบอกว่าในส่วนของ รถมือสองไมล์แท้รับประกันซื้อคืนนะครับคือรถยนต์สภาพนางฟ้าเนี่ยคือเลขไมล์น้อยนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆที่เข้าร่วมงานนี้เนี่ยต่างเป็น partner ที่เขาอยู่กับงานนี้มานานนะครับดังนั้นในเรื่องของความเชื่อถือนะครับมาตรฐานที่เชื่อถือได้เนี่ยเขามั่นใจนะครับแล้วก็3คือรถทุกคันที่เข้างานเนี่ยต้องผ่านการตรวจสอบจาก ผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับสำหรับเงื่อนไขเบื้องต้น5ข้อนะครับก็คือ1ไม่ไฟไหม้นะครับ2ไม่จมน้ำนะครับ3ไม่ตัดต่อนะครับ4ไม่ชนหนักแล้วก็5จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายได้นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าผิดเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งนะครับรับประกันซื้อคืน
ค่ะ
100% นะครับโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยนะคือการรับประกันซื้อคืนเนี่ยเป็นการรับประกัน จากทางผู้จัดงานนะครับไม่ใช่ทางผู้ขายนะไม่ใช่จากทางเต็นท์รถนะครับดังนั้นผู้จัดเนี่ย สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ที่สำคัญในงานนี้นะครับก็มีอีก2ข้อคือไฮไลท์คือเป็นงานแรกและงานเดียวในประเทศไทยที่มีการการันตีไมล์แท้รับประกันซื้อคืนนะครับก็คือถ้ามีการพิสูจน์ได้ว่ามีการกรอไมล์หรือการ
ค่ะ อืม
สลับเลขไมล์อะไรต่างๆเปลี่ยนเลขไมล์ต่างๆเนี่ยนะครับบอกเลยว่าทางผู้จัดเขาซื้อคืน 100% นะครับแล้วก็ยังมีการจัดหาดอกเบี้ยรถมือ2และเงื่อนไขที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ
โดยผู้ประกอบการในครั้งนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 รายค่ะพี่นก
ใช่ครับผมก็มีDDS Car Center นะครับดาศรีนครินทร์นะครับโยรัชดานะครับเบนซ์เค้งหงทองครับแล้วก็ Volvo Select Approved Used Car นะครับทั้งหมด5รายนี้ก็จะนำรถยนต์มือ2ที่มีคุณภาพที่น้องแอมบอกว่าสภาพนางฟ้านะครับมาร่วมในงานนี้นะครับถือว่าเป็นงานที่มีทั้งรถใหม่ถึง10ยี่ห้อนะครับแล้วก็รถยนต์มือ2อีกหลากหลายนะครับครบครันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็กิจกรรมในงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนรถตกแต่งพิเศษค่ะ สวยเท่คูลใช้งานได้จริงนะคะ เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่แบบใช้รถรุ่นใหม่ เรียกว่าเป็นสไตล์ในการแต่งของตัวเองเนาะพี่นก แล้วก็ไฮไลท์การแข่งขันในปีนี้
นี่คือ คุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาเลือกซื้อรถนะครับแล้วลูกๆจะเอาไปไว้ตรงไหนนะครับจะไปฝากใครไว้เขามีกิจกรรมไฮไลท์กับการแข่งขัน
ค่ะ
Strider Racing at Fast Auto Show Thailand 2025 นะครับเป็นการแข่งขันสำหรับนักปั่นตัวน้อยนะครับโดยเชิญชวนเหล่านักซิ่งรุ่นเยาว์นะครับอายุ 2-4 ปีนะครับลงสมัครประลองความสามารถทั้งแบบปั่นแล้วก็แบบไถนะครับทั้งหมดเนี่ย14 รุ่นนะครับชิงรางวัลมากมายนะครับแล้วก็ร่วมลุ้นเชียร์นะครับในวันเสาร์ที่ 5 และวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคมนี้นะครับตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นครับคุณผู้ชมครับ
ผู้จองรถหรือว่าซื้อรถทุกคันในงาน มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่คุณผู้ชม เก้าอี้นวดไฟฟ้าจากแบรนด์ AMAX นะคะพี่นก มูลค่าอยู่ที่ 279,000 บาทอีก 1 รางวัล แล้วก็ยังมีรางวัลอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมบ้านไหนบอกอุ๊ยมีสัตว์เลี้ยงอ่ะอยากพาไปนี่พื้นที่นี้เขาเปิดเป็นแบบ
ครับผม
pet friendly อีกด้วยนะ
ตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าจะฝากไว้ที่บ้านหรือไว้ในรถก็ไม่ได้ฮะ
ใช่ค่ะ
เอาเข้างานไปเลยนะครับแล้วอีกอย่างก็คือสำหรับ ผู้ที่แวะมาชมงานแล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมแชร์มารับไปนะครับก็ลุ้นรับรางวัลอีกมากมายครับติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ที่ Facebook Fast Auto Show นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็รวมอยู่ในงานครั้งนี้ครับระหว่างวันที่ 2-6 กรกฎาคมนี้ครับที่ไบเทคบางนาครับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่รองาน car show กลางปีมาแล้วนะคะ Fast Auto Show Thailand 2025 อย่าลืมไปเจอกันได้ที่งานค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นกศักดิ์ณรงค์มากๆขอบพระคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
และติดตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Life TV กันต่อเลยค่ะ
Auto Like Event.
MG ประเทศไทยสร้างผลงานในเกมการแข่งขันจิมคาน่าอย่างต่อเนื่อง หลังจากส่ง New MG4 Electric รุ่น X-Power มาตรฐานโรงงาน กรุยทางประเดิมลงแข่งขันในสนามจิมคาน่า GC Grid Competition Series 2025 by Hasan Thai เป็นรุ่นแรก ล่าสุด MG เสริมทัพเพิ่มอีกรุ่นด้วยการส่ง All New MG3 Hybrid Plus รุ่น Standard ลงแข่งขันในรายการเดียวกัน โชว์ศักยภาพไฮบริดตัวจี๊ดพร้อมต่อยอดการพิสูจน์สมรรถนะของรถแฮชแบ็กในสนามแข่งจริงที่ท้าทาย ผนึกกำลังกับพันธมิตรระดับแนวหน้าของวงการ ด้วยความร่วมมือกับยางรถยนต์โยโกฮาม่าและ partner รวมถึง creator สายซิ่งอย่างคุณตี้เดย์ดรีมไดรฟ์ลงสนามแข่งปทุมธานีสปีดเวย์และในที่สุดก็สามารถสร้างผลงานด้วยการคว้ารางวัลอันดับ 3 รุ่น CG5 เกียร์ auto ได้ทั้ง 2 สนาม สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ MG ที่มุ่งพัฒนาและยกระดับรถยนต์ให้มีสมรรถนะที่ดี พร้อมลงสนามแข่งได้โดยไม่ต้องปรับจูนใดๆเพิ่มเติมครับ วอลโว่คาร์ประเทศไทยนำโดยคุณนิชานันท์ปัญญา ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด ร่วมฉลองวันกลางฤดูร้อนอันแสนอบอุ่นหรือ Midsummer ของประเทศสวีเดน ชวนลูกค้าวอลโว่และผู้สนใจร่วมพูดคุยกับครอบครัวผู้ใช้งานวอลโว่ตัวจริง นำโดยคุณมิกบรมวุฒิหิรัญยทิติ คุณเบนซ์พรชิตาณสงขลาและสมาชิกในครอบครัว ที่มาร่วมพูดคุยอย่างเป็นกันเองถึงไลฟ์สไตล์การใช้รถในการเดินทางกับครอบครัว และความประทับใจที่มีต่อรถวอลโว่มาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ จนถึงปัจจุบันที่ครอบครัวยังคงเลือกรถวอลโว่เป็นรถคู่ใจเพื่อดูแลสมาชิกของบ้านในทุกๆการเดินทาง พร้อมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปจัดดอกไม้ประดับกรอบรูป และสัมผัสกับรถ SUV สำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ทั้งแบบ 6 และ 7 ที่นั่ง อย่างรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ Volvo EX90 และรถ Plug-in Hybrid อย่าง Volvo XC90 ที่ Volvo Studio M Sphere นั่นเองครับ สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยนำโดยคุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์นายกสมาคม ร่วมกับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลจัดงานประกวดรถโบราณครั้งที่ 47 ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ความหวังยุคหลังสงคราม The Post War Hope โดยมีผู้ส่งรถโบราณและรถคลาสสิกเข้าประกวดและจัดแสดงให้ชมกว่า 100 คัน ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลระหว่างวันที่ 18-22 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งการประกวดแบ่งออกเป็น 7 รุ่นได้แก่ รถรุ่นบรรพบุรุษ รถรุ่นผ่านศึก รถโบราณ รถรุ่นก่อนสงคราม รถรุ่นหลังสงคราม รถคลาสสิก และรถคลาสสิกร่วมสมัย โดยรถที่โดดเด่นได้แก่ MERCEDES-BENZ 300 Cabriolet D รุ่นปี 1953 รถเปิดประทุนคันงามซึ่งเป็นแบบในโปสเตอร์งานในปีนี้ ยิ่งกว่านั้นยังมีการประกวดรถจำลอง รถดัดแปลง รถประดิษฐ์พิเศษ รถจากัว รถมินิ รถโฟล์คสวาเกน รถอเมริกันและรถเฟียส พร้อมรถคลาสสิกคาร์ร่วมสมัยอายุ 30 ปี ที่นำมาจัดแสดงเป็นพิเศษร่วมฉลองครบรอบ 30 ปี ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลครับ
Auto Like Knowledge.
เพราะ MAZDA เชื่อว่าในทุกรายละเอียดของชีวิตมีความสุขขับเคลื่อนเราเสมอ เช่นเดียวกับ MAZDA ที่ขับเคลื่อนองค์กรด้วยปรัชญา Joy Drive Life หรือความสุขขับเคลื่อนชีวิต สื่อสารถึงรายละเอียดความสุขเล็กๆ ที่เกิดขึ้นรอบๆตัว โดยมีลูกค้าเป็นศูนย์กลางและมีส่วนสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับแบรนด์ และมีรถยนต์ MAZDA เป็นส่วนหนึ่งของทุกประสบการณ์การใช้ชีวิต MAZDA จึงเชิญชวนลูกค้าออกมาร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจและค้นหาความสุขในแบบของตนเอง ด้วยการถ่ายทอดเรื่องราวการดำเนินชีวิตของครอบครัวอันแสนอบอุ่น ผ่านภาพยนตร์โฆษณาเรื่อง Joy Drive Life เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนมองหาความสุขในรายละเอียดของชีวิต และต่อยอดด้วยการมุ่งเน้นความเชื่อที่ว่าความสุขคือพลังขับเคลื่อนชีวิต พร้อมนำเสนอบทเพลง Joy is in the Details ที่บอกเล่าเรื่องราวของหิ่งห้อยตัวน้อยผ่านสถานการณ์ของผู้คนต่างๆ หลากหลายมิตินั่นเองครับ TOYOTA Alive ศูนย์รวมประสบการณ์ไลฟ์สไตล์และศูนย์ทดสอบรถยนต์ของ TOYOTA พร้อมขับเคลื่อนความสุขครั้งใหม่กับการแนะนำกิจกรรมทดลองขับสุด Exclusive ภายใต้ชื่อ Confident Tuesday อังคารมั่นใจกับ TOYOTA Safety Sense และกิจกรรม Adventurous Wednesday พุธสุดมันกับ TOYOTA 4x4 ในทุกวันอังคารและพุธตลอดปี 2568 นี้ เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกค้าเข้ามาสัมผัสกับเทคโนโลยี ผลิตภัณฑ์และบริการของ TOYOTA ได้ง่ายยิ่งขึ้น ให้เต็มอิ่มกับข้อมูลรถ TOYOTA ควบคู่ไปกับการมอบประสบการณ์ขับขี่ที่คุณพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง นอกจากนี้ยังได้เปิดตัวมาสคอตสมาชิกใหม่ของ TOYOTA Alive น้องฮาร์ตี้ที่มีความสดใสเต็มพิกัดในรูปหัวใจพร้อมคาแรคเตอร์กระฉับกระเฉง สื่อถึง TOYOTA ที่พร้อมดูแลลูกค้าทุก gen ด้วยใจบริการ มาพร้อมกับเพลง I Feel Alive ที่มีเนื้อหาท่วงทำนองน่ารักกับความหมายดีๆ ภายใต้กิจกรรม Let's Dive with Hearty ณ TOYOTA Alive ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 3 ครับ บริษัท SUZUKI มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ ด้วย SUZUKI Carry รถกระบะบรรทุกอเนกประสงค์ขวัญใจผู้ประกอบการยุคใหม่ ที่ออกแบบเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการทางธุรกิจในระดับราคาเพียง 395,000 บาท และเพื่อส่งเสริมโอกาสทางธุรกิจ SUZUKI ได้จัดแคมเปญพิเศษให้ลูกค้าเลือกรับข้อเสนอ ประกอบด้วยส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่ารวมสูงสุด 20,000 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่ม 1.99% นาน 60 เดือน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงวันละ 222 บาท พร้อมประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปี นอกจากนี้ยังมอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเกษตรกร ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ สมาชิกหอการค้าและเครือข่าย หรือสมาชิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย รับส่วนลดเพิ่ม 15,000 บาท ส่วนลูกค้าองค์กรธุรกิจ รับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาท ขณะเดียวกันสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยสามารถเข้าร่วมโครงการค้ำประกันสินเชื่อเช่าซื้อกระบะพี่มีคลังค้ำ โดยลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ SUZUKI ทั่วประเทศครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งค่ะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour วันนี้ค่ะ พี่นกอยู่กับ Ford Everest Sport Special Edition เวอร์ชั่นพิเศษที่ได้รับการเติมแต่งออปชั่นความเป็นสปอร์ต และความปลอดภัยอย่างเต็มพิกัด กับการเดินทางไปชมบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำบางพระอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีไปชมเลยค่ะ
Autolike on Tour.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับแฟนๆรถปิกอัพดัดแปลงหรือรถ PPV ในบ้านเรานะครับโดยเฉพาะแฟนๆรถ Ford Everest นะครับวันนี้เรามีเรื่องราวมาคุยกันนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องพูดกันถึง line-up ของ Ford Everest ในทุกวันนี้ก่อนนะครับเขามีเครื่องยนต์แล้วก็รุ่นย่อยให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับจะเห็นว่ารุ่นเริ่มต้นคือรุ่นเทรนกับรุ่นท็อปคือ Platinum เนี่ยมีระดับราคาห่างกันเกิน 1 ล้านบาทนะครับน่าสนใจทีเดียวสำหรับ line-up ของ Ford Everest นะครับไม่เป็นไรครับวันนี้เรามาว่ากันถึงตัว Ford Everest Sport Special Edition คันนี้กันดีกว่าครับ คือสำหรับรถคันนี้เนี่ยกับระดับราคาอยู่ที่ 1,619,000 บาทนะครับก็มีการตกแต่งที่เป็น Special Edition จริงๆ คือเขาเสริมเรื่องของออปชันต่างๆ เรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ในเรื่องการใช้วัสดุสีดำเข้ามาตลอดทั้งคันเลยครับที่สำคัญก็คือมีในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับคือเรียกว่าเป็นการนำเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้านะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับมาเติมให้ดูมันเป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เสริมเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับรายละเอียดของการเดินทางในวันนี้เนี่ยเราจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีนะครับเป้าหมายของเราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระครับรายละเอียดของการเดินทางรวมถึงรายละเอียดของรถคันนี้นะครับทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Autolike on Tour ครับ ก็ได้เวลาเดินทางสู่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับซึ่งเราใช้ Google Map เนี่ยระยะทางก็อยู่สักประมาณ 106 กิโลเมตรนะครับก็ขับแบบสบายๆนะบนเส้นทางมอเตอร์เวย์นะครับแล้วเดี๋ยวจะตัดเข้าทางบางพระนะครับคือในส่วนของการขับขี่ Ford Everest เนี่ยกับแรงม้าที่ให้มาคือ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับบางคนบอกว่าเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรตัวนี้เนี่ยมันเล็กไปหน่อยแรงม้าน้อยไปหน่อย ลองเทียบกับเพื่อนฝูงนะครับผมถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยนะกับ 170 แรงม้ากับเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยช่วงต้นเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับคือมีแรงเพียงพอกับการเดินทางสบายๆช่วงกลางก็โอเคนะครับเพียงแต่ว่าจะมีช่วง เกินสัก 120นะครับจะมีการแผ่วปลายไปสักนิดนะครับก็ตามสไตล์ของเครื่องยนต์ที่มีเทอร์โบแล้วก็เทอร์โบเดียวนะครับถ้าต้องการความแรงมากกว่านี้เนี่ยต้องไปที่ bi-turbo ก็คือ 210 แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมากกว่านี้อีก step หนึ่งนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับก็สามารถทำงานได้ราบรื่นนะครับอัตรา เร่งรอยต่ออะไรต่างๆเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะในแต่ละเกียร์นะครับที่สำคัญก็คือเขามี สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่หัวเกียร์นะครับคือจะมีคันเกียร์แล้วก็มีปุ่มบวกลบอยู่ที่ข้างคันเกียร์นะครับตรงนี้เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์ในโหมด manual ได้นะครับนอกจากนี้นะครับสิ่งที่ขาดไปก็คือมันไม่มี paddle shift ครับบางทีขับยาวๆเนี่ย ด้วยความที่ ใช้รถหลายๆคันที่มี Paddle Shift ได้ลองขับมานะครับพอไม่มีเนี่ยมันรู้สึกหายไปจริงๆแล้วเนี่ยปรับตัวสักพักนึงเดี๋ยวเราก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับอีกอย่างที่ไม่มีก็คือตัวหลังคา Panoramic Sunroof นะครับจริงๆเนี่ยบ้านเราไม่ต้องมีหรอกนะครับพอมีแล้วโอกาสเปิดก็น้อยร้อนหัวอีกนะครับพอไม่มีเนี่ยมันก็ทำให้ แอร์เนี่ยเย็นสบายเลยนะครับส่วนเรื่องของฟังก์ชันจออะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้8นิ้วเนี่ยก็มองเห็นได้เด่นชัดนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นขนาด 12.4 นิ้วเนี่ยก็ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเป็นตัวเทรนหรือตัวสปอร์ตเดิมเนี่ยนะครับก็จะเล็กกว่านี้นะครับเป็นขนาด 10 นิ้วพอเป็น 12 นิ้วมันเห็นชัดขึ้นนะครับกล้องก็ชัดนะครับแล้วก็ตัวรับก็คือตัวจอเนี่ยก็แสดงผลออกมาชัดเจนนะครับทำให้มองได้อย่างสบายตานะครับนอกจากนี้ในเรื่องของการขับขี่นะครับอย่างเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยซึ่งเป็นพวงมาลัย EPS พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็ควบคุมได้ง่ายนะครับคือคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นสปอร์ตแต่ว่าการขับขี่มันไม่ได้สปอร์ตอย่างที่ ตามชื่อรุ่นหรอกเพราะว่าในเรื่องของรุ่นสปอร์ตมันคือการเรื่องของออปชันนะครับแล้วก็ช่วงล่างก็จะมีความนิ่มนวลเอาล่ะตอนนี้เหลือระยะทางอีกประมาณสัก30กว่ากิโลเมตรนะครับจะถึงที่อ่างเก็บน้ำบางพระครับไปถึงที่นั่นเราไปพูดคุยกันถึงรายละเอียดของรถคันนี้แล้วก็ไปชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำบางพระกันครับคุณผู้ชม ก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับกับระยะทางประมาณ116กิโลเมตรนะครับเราก็เดินทางมาถึงที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะสิ่งที่น่าสนใจก็คือเราขับขี่ แบบสบายๆนะสำหรับ Ford Everest Sport Special Edition คันนี้นะครับขับมาเนี่ยการกินน้ำมันของรถคันนี้มีความโดดเด่นที่น่าสนใจนะครับคือผมทำได้อยู่ที่ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่นั่นคือเราขับแบบ ถือว่าเป็นการขับแบบนอกเมืองนะถ้าขับอยู่ในเมืองรถติดๆเนี่ยผมว่าอัตราสิ้นเปลืองก็คงอยู่ที่สักประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตรไม่น่าจะเกินนี้นะครับดังนั้นอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยทั้งการใช้งานในเมืองและนอกเมืองน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 12 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำบางพระแห่งนี้นะครับแล้วก็ออกมาพูดคุยกันถึงรายละเอียดและบทสรุปของ Ford Everest Sport Special Edition คันนี้ครับ มาสรุปกันครับสำหรับ Ford Everest Sport Special Edition คันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือสำหรับ Ford Everest เนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ยมีระดับราคาให้เลือกหลากหลายมาก แล้วก็มีความกว้างของราคามาก คือราคาต่างกันตั้งแต่ตัวเริ่มจนถึงตัวท็อปเนี่ยห่างกันเป็นล้านบาทนะครับ ดังนั้นสำหรับคันนี้เนี่ยราคาผ่าตรงกลาง 1,619,000 บาทนะครับแล้วก็บวกอีก 12,000 บาทสำหรับ สีพิเศษก็คือสีขาวมุกคันนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ 1,631,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่สำหรับกลุ่มคนที่ต้องการรถคันนี้เนี่ยนั่นคือ 1 เลยต้องการรถ Ford Everest ใช่ไหมครับ ข้อที่ 2 ก็คือคุณต้องการเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนะครับ คุณไม่ต้องการไปถึงขนาดเทอร์โบคู่นะครับ คือคุณเพียงพอกับ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับ ไม่ต้องการไปถึงเทอร์โบคู่ ซึ่งแรงม้าก็ขยับขึ้นไปถึง 210 แรงม้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกับ 170 แรงม้าสำหรับผมก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของเกียร์อัตโนมัตินะครับ คือคุณไม่ต้องการเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดนะครับ ซึ่งบางคนรู้สึกว่ามันซอยถี่จนเกินไปนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะครับ ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับ อีกเรื่องก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ คือถ้าคุณต้องการรถคันนี้ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ แต่มันไม่มีเรื่องของ ADAS เรื่องของ Pack B เข้ามาเนี่ย คันนี้เติมเข้ามานะครับ ก็ช่วยในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ เรื่องของระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบดึงกลับอัตโนมัติต่างๆนะครับ รวมถึงระบบ ACC นะครับ ซึ่งเป็นระบบ Stop and Go นะครับ ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการตกแต่งดีไซน์ต่างๆครับ โดยเฉพาะคันนี้เนี่ยซึ่งเป็นสีขาวนะครับ พอดีไซน์สีดำเติมเข้ามานะครับ ทั้งดำด้านทั้งดำแบบ gloss black นะครับทำให้รถคันนี้มีความเป็นสปอร์ตนะครับเขาเรียกว่ามีการแต่งเท่จากโรงงานนะครับ ภาพรวมของรถคันนี้ต้องถือว่าเป็น Ford Everest นะครับ เป็น PPV ที่มีความหล่อเท่จากโรงงานนะครับ ถือว่ากับราคา 1,619,000 บาทที่คุณแลกนะครับ ก็แลกกับสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดครับคุณผู้ชม
AutoLikeTV ออโต้ไลค์ทีวี
คุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ชื่นชอบบรรยากาศสีเขียวสดใสสบายตา แล้วก็มีเสียงน้ำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากันได้เลยค่ะ ที่ร้านฤดูกาลติดตามได้นะคะ รายละเอียดของร้านฤดูกาลที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะ เวลาของรายการ Auto Life TV หมดลงแล้วกลับพบกับน้องแอมแล้วก็รายการได้ใหม่ เป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์ช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งและฝากติดตามช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะค่ำคืนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะชุดพิธีกรสวยๆจากแบรนด์ลามิยอนมากๆเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ เรื่องราวดีๆของรายการ AutoLikeTV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ